โอเคครับทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมก็อยู่กับผมบอสนะผม My Boss CH นะครับทุกคนก็เดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมารีวิวทางด้านของเผ่าไซบอร์ก วี สี่ แล้วก็เป็น tier สิบนั่นเองนะทุกคนก็เมื่อเราเป็น วี สี่ เนี่ยก็จะมีปีกอันนี้เติมออกมานะทุกคนแล้วก็ ทางด้านเผ่าไซบอร์ก วี สี่ tier สิบเนี่ยเอ่อความโหดมันจะประมาณไหนแล้วก็ความสามารถพิเศษของเผ่าไซบอร์กมีอะไรบ้างเดี๋ยวผมจะมารีวิวให้ทุกคนดูแล้วกันนะทุกคนพร้อมแล้วไปดูกันแล้วผมก็เลยเดี๋ยวผมจะทำการแปลงร่างให้ทุกคนดูก่อนนะ ก็การแปลงร่างที่ดีก็คือการตีเพื่อนนี่ไงทุกคนมันจะได้เยอะนะเพราะว่าถ้าเราตีมอนเนี่ยมันจะได้น้อยนะครับก็เมื่อเลือดข้างล่างเต็มเนี่ยมันก็จะขึ้นหน้าจอสีแบบสีชมพูอย่างนี้นะทุกคนแบบนี้คือแปลว่าเราพร้อมแปลงร่างแล้วนะครับก็ให้เราทำการกดตัว Y แล้วก็ จออย่างเงี้ยนะคนก็ เมื่อเราแปลงร่างเป็นเผ่าไซบอร์ก วี สี่ แล้วเนี่ยก็เออปีกข้างหลังเนี่ยจากเป็นสีฟ้าก็จะกลายเป็นสีม่วงนะทุกคนแล้วก็ทางด้าน skill พิเศษของมันก็คือจะมีอยู่สองแบบก็คือการจัมป์นะทุกคนและก็การช็อตนะทุกคนการจัมป์ก็จะเป็นแบบนี้ จับอุ้ย damage เข้า ห้าพัน เลยทุกคน นี่ทุกคนเฮ้ยแรงว่ะ นี่นะทุกคนคือการจัมป์คือกันนี้นะทุกคน เราสามารถจัมป์ได้เลยแบบนี้นะครับผมกดกระโดดสองที่นะครับแล้วก็ความสามารถอีกแบบหนึ่งก็คือการตีเอการตี monster นะทุกคนแล้วก็มันจะช่วยการฟาร์มแบบตีทีเดียวเดี๋ยวผมตีเพื่อนผมดูอ่าเนี่ยมันจะทำการช็อตนะทุกคนก็คือช็อตรัวๆอย่างนี้นะทุกคนดูดิ เฮ้ยทุกคนโกงจัดช็อตช็อตแรงด้วยนะเดี๋ยวอีกรอบนึง ตีตัวเดียวนี่ก็ดูดิแบบมันมันช็อตหมดเลยอะทุกคน มันไม่ได้แบบช็อตคนเดียวนะครับก็ผมแนะนำให้เป็นแบบ ฟ้าหนึ่งแล้วก็แดงสองน่าจะดีกว่านะนี่มันก็อุ้ย อุ้ย นี่นะทุกคนมันก็จะช็อตหมดอย่างนี้เลยนะทุกคนผมว่าโกงมากๆนะทุกคนแล้วเมื่อเราแปลงร่างเป็นเผ่าไซบอร์กเนี่ยทุกคนก็เผ่า stack ค่ะหรือค่าพลังของเราเนี่ยมันก็จะ up เป็นสองร้อยเก้าสิบหกเหมือนกับเผ่าอื่นๆนะทุกคนทางด้าน skill ของเผ่าไซบอร์กก็ประมาณนี้นะทุกคนก็เหมาะสำหรับสายฟาร์มนะมันเพราะมันช่วยในการฟาร์มเยอะมากๆจริงๆนะทุกคนคือตีตัวเดียวแบบได้ฟาร์มหมดเนี่ยดูดิทุกคนดูดิ คือถ้าผมยิ่งตีลูกลูกลูกบอลก็จะยิ่งออกเยอะนะทุกคนดูดิ เนี่ย เนี่ยผมยิ่งตีลูกบอลยิ่งออกเยอะนะทุกคน ดูครับโอ้มีเสียแล้วนะทุกคนเดี๋ยวเราลองดูว่าลูกบอลเนี่ยจะมีเยอะสุดเท่าไหร่นะทุกคน อ่าได้ละ อ่ามาทุกคนเดี๋ยวเรามาทำการแปลงร่างดูว่ามันจะเป็นยังไงอีกนะทุกคนมันจะออกได้เยอะสุดเท่าไหร่นะก็ว่าย จ่อผมก็แปลงร่างเรียบร้อยเดี๋ยวเราผมจะทำการไปตีมอนพวกนี้นะทุกคนเรามาดูว่าลูกไฟแบบลูกบอลไฟเนี่ยมันจะออกได้เยอะสุดเท่าไหร่นะทุกคน อุ้ยทุกคนดูดิรัศมีมันกว้างมากทุกคนดูดิติดหมดเลยอะ เนี่ยทุกคนดูดิเฮ้ย เฮ้ยโกงอ่ะคือแบบผมไม่ได้ตีเลยนะมันโดนช็อตอ่ะตีตัวเดียวทุกคนดูดิช็อตหมดเลยอ่ะ อุ้ยผมแตก เฮ้ย สองลูกแล้ว สามลูกแล้ว ผมต้องรีบไปฆ่ามอนนะทุกคนจะได้สามลูกนะทุกคน อย่าให้ลูกมอนหายนะ เฮ้ย สี่ลูกแล้วทุกคน สี่ลูกแล้ว เฮ้ยห้าลูกแล้วทุกคนเรามาดูว่ามันจะเกินห้าลูกได้ไหมนะทุกคน เฮ้ยพอห้าลูกแบบ damage เข้าเยอะมากอะ ดูนะทุกคนอันนี้ห้าลูกแล้วนะทุกคน ผมลองไปตีอีกดูว่ามันจะเพิ่มอีกได้ไหม เฮ้ย ห้าลูกแล้วเฮ้ยมันลดไปสี่ลูกแล้วทุกคน เหลือสี่ลูกแล้วจะได้เกียรติสูงสุดเท่าไหร่นะทุกคน อุ้ยน่าจะสูงสุดแค่ห้าลูกนะทุกคนในการทำเผ่าอันนี้นะทุกคนในของเผ่าไซบอร์กเนี่ยก็จะมีลูกบอลไฟเนี่ยมาตีนะทุกคนเนี่ยพอตีก็จะกลายเป็น damage เข้ามาโจมตีคู่ต่อสู้นะครับผม รอบนะครับ ระยะความกว้างของเผ่าไซบอร์กก็อุ้ยกว้างนะทุกคนดูดิ ดูดิทุกคนแต่ว่าเป็นสาย พี วี พี เนี่ยก็ไม่ค่อยได้นะครับ
<laughs> Yeah, boy.
โอเคทุกคนก็สำหรับคลิปวันนี้ประมาณนี้นะทุกคนลาไปก่อนนะครับบ๊ายบายตัว ยอแปลงร่างโคตรเท่ทุกคนดูดิ ดูดูทุกคนโคตรเท่อะเผ่าไซบอร์กอย่างเท่เลยทุกคน เดินเดินแบบเท่ๆหน่อยเดินเท่ๆหน่อยปึ๊บนี่อย่างเท่เลยทุกคนดูดิ
You got me like.